ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้มีพระวจนะของพระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมอยู่ในชีวิตของเราเป็นประจำวันนะคะและทำให้เราสามารถที่จะได้ มีทิศทางที่จะก้าวเดินไปว่าแต่ละวันเราจะเดินไปยังไงบ้างเราจะสามารถใช้ชีวิตยังไงได้บ้างและพระวจนะของพระเจ้าบอกให้เราได้รู้ถึงพระพรนานาประการที่พระองค์จัดเตรียมเอาไว้ให้กับเรา อันดับแรกเลยเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามนุษย์ทุกคนพระเจ้าสร้างขึ้นมาและเราก็รู้ว่าเพราะเมื่อเราดำเนินชีวิตแบบที่ ไม่ตรงตามทางของพระเจ้ามันก็ทำให้เราถูกแยกออกจาก พระสิริของพระองค์ถูกแยกออกจาก การทรงสถิตของพระองค์ถูกแยกออกจากพระวิญญาณของพระองค์แต่อย่างไรก็แล้วแต่พระเจ้าทรงแสนดีพระองค์ทรงประทานความรักให้กับทุกคนบนโลกใบนี้และพระองค์ถือว่าทุกคนใบนี้บนโลกใบนี้คือคนที่พระองค์ทรงสร้างเอาไว้และพระองค์มีแผนที่จะนำเขากลับมาอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ให้เขาพ้นจากอำนาจของมาร แต่ในขณะเดียวกัน บางคนตอนนี้อาจจะรับเชื่อแล้วแต่บางคนก็ยังไม่รับเชื่อคนที่ยังไม่ได้รับเชื่อไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รับพระพรเพราะ แสงแดดก็เป็นพระพร อากาศก็ยังเป็นพระพรน้ำที่เขาสามารถที่จะเอาไปบริโภคอุปโภคได้นั่นก็คือพระพรที่มาจากพระเจ้าสิ่งดีๆที่ก้าวเข้าที่เข้ามาในชีวิตเพราะเขาเลือกดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมในใจนั่นก็ยังเป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าแต่พระพรจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นและเต็มขนาดได้เมื่อเราเข้ามาเป็นลูกของพระองค์อย่างชอบธรรมและเมื่อเรารับความรอดแล้วแน่นอนเรามีพระพรนานาประการรออยู่แต่คริสเตียนบางคนก็สงสัยว่าทำไมชีวิตฉันช่วงแรกก็มีพระพรแต่ต่อมาไม่เห็นค่อยได้รับพระพรสักเท่าไหร่ สังเกตดูง่ายๆเหมือนกับการใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งพอเราเริ่มรู้จักเขาแรกๆเรามักจะวางตัว และทุกอย่างก็จะดูดีไปหมด แต่พอเวลามันผ่านไปเราก็เริ่มที่จะไม่ค่อยวางตัวแล้วเริ่มรู้สึกว่าฉันเป็นตัวของตัวเองจากเมื่อก่อนเคยแบบเอ๊ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้ก็ทักเฮ้ยว่าไง <laughs> ความคุ้นเคยมันทำให้ความประพฤติของเราเปลี่ยนมุมมองของเราเปลี่ยน คนที่เราเคยรู้สึกว่าเราอยากจะปรนนิบัติดีๆเราก็กลายเป็นมองว่ามันก็แค่คนในบ้านน่ะ จะดีอะไรกับเขานักหนาลุกขึ้นทำเองก็ได้ไม่ใช่เหรอ ความคุ้นเคยทำให้เราปฏิบัติกับเขาแบบเดียวกันกับกับที่เรา บางครั้งก็เผลอปฏิบัติกับพระเจ้าเราอาจจะไม่ได้หยาบคายกับพระองค์เราอาจจะไม่ได้โวยวายอะไรเสียงดังรุนแรงกับพระองค์แต่ความคุ้นเคยทำให้เราไม่ระมัดระวังในการวางตัวไม่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตและเมื่อเราไม่ระมัดระวังในสิ่งเหล่านั้นเรารู้สึกว่ายังไงก็ได้และเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากเกรงละจะทำอะไรเมื่อก่อนช่วงรับความรอดแรกๆจะหยิบจะจับอะไรก็รู้สึกแบบพระเจ้าเฝ้าดูอยู่อยากให้พระเจ้าพอพระทัยแต่ต่อไปผ่านๆไปเราก็เริ่มรู้สึกว่าฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันน่ะพระเจ้ารักฉันอย่างที่ฉันเป็น แล้วมันทำให้พระพรไม่สามารถเข้ามาในชีวิตได้มากเหมือนกับเมื่อก่อนดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางของพระองค์เพื่อได้รับพระพรและพระพรที่พระเจ้ามีให้กับเรานั้นมีในหลายๆด้านเลยนะคะเป็นพระสัญญาที่พระองค์มีให้ไว้และวันนี้จะบอกคร่าวๆว่ามีอยู่คร่าวๆเจ็ดด้านนะคะที่ ถ้าเราได้จากพระเจ้าเราจะรู้สึกดีมากแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพระเจ้าให้มาแล้วเราเอาตัวเองไปอยู่ในช่องทางที่จะได้รับหรือเปล่าเหมือนกับเวลาที่พระเจ้าส่งคลื่นวิทยุ ถ้าเป็นคนสมัยอาจจะเกินสิบกว่าปีมาแล้วถ้ายังใช้วิทยุแบบหมุนจูนคลื่นอยู่หรือว่ากดปุ่มแล้วมันต้องหาคลื่นอยู่ถ้ามันไม่ตรงคลื่นบางครั้งเสียงมันก็ไม่ชัดใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้เปิด YouTube แล้วเนาะมันก็สามารถที่จะชัดได้เลยแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเปิดวิทยุเราต้องจูนคลื่นไม่อย่างนั้นไม่ได้พระเจ้าวางเอาไว้ให้แล้วถ้าเราไม่จูนตัวเองให้ตรงกับคลื่นเราเองก็จะไม่ได้รับตามนั้นหรือได้รับแบบนิดๆหน่อยๆพระเจ้ามีพระสัญญาว่าพระองค์จะทรง อยู่กับเราเสมอไม่มีวันทิ้งเราไปไหนเปิดดูด้วยกันในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้านะคะ โยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้าบอกว่าเราสั่งเจ้าไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน คุณจะออกไปกลางทะเลเลยก็ได้คุณจะขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคุณจะลงไปในถ้ำไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พระเจ้าอยู่ด้วยกันกับคุณดังนั้นเมื่อคุณอยู่ที่บ้านพระองค์ก็อยู่ด้วยคุณอยู่ที่ทำงานและคุณมีปัญหาพระองค์ก็ทรงอยู่ที่นั่นด้วยคุณอยู่ในโรงพยาบาลกำลังรับการเยียวยาจากคุณหมอพระองค์ก็อยู่ที่นั่นด้วยอย่าคิดว่าพระองค์อยู่ที่นั่นเพื่อที่จะเฝ้าดูว่าเป็นยังไงล่ะคุณได้รับบทเรียนหรือยัง ฉันให้สิ่งดีๆแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาสิ่งดีๆไปดูซิเธอจะสรรเสริญพระองค์ ยังจะสรรเสริญฉันได้ไหมพระองค์ไม่ได้ยืนอยู่เพื่อที่จะเฝ้าดูเยาะเย้ยพระองค์อยู่เพื่อที่จะเป็นแพทย์รักษาพระองค์ต้องการที่จะให้สันติสุขครอบครองเราพระองค์ต้องการที่จะช่วยให้เราพ้นจากสิ่งต่างๆที่มันไม่ดี สำหรับเราแล้วเกิดมากันกี่ปีคะ พระเจ้าอยู่มากี่ปีแล้ว ดังนั้นพระองค์อยู่มานิรันดร์กาล เราเปรียบเสมือนลูกเล็กๆ แล้วเวลาที่เรามีลูกเล็กๆ ลูกไม่สบายนิดนึง เรายังรู้สึกแบบ โอ้ย ถ้าป่วยแทนลูกได้ก็อยากจะป่วยแทนนะ หญิงยังเคยเลยตอนลูกเล็กๆ แล้วเขาไข้ขึ้นตัวร้อน ต้องหญิงต้องนั่งพิงกำแพง และให้เขานอนซบอกตั้งแต่ กลางคืนยันเช้า แล้วก็ตอนนั้นขับรถไปที่ไหนไม่รู้ มือหนึ่งขับรถอีกมือหนึ่งอุ้มลูก เพราะว่าลูกตอนนั้นพอไม่สบายมากๆ เขาก็อยากจะอยู่ใกล้แม่มากๆ พี่ชันชิตก็เลยต้อง วันนั้นรู้สึกเหมือนพี่ชันชิตไม่สบายหรืออะไรด้วยมั้งคะ หญิงก็เลยต้องอุ้มไปด้วย ดังนั้นสองมือเลย <laughs> ใช่ ใช่ อุ้มลูกกับขับรถ มือหนึ่งถือพวงมาลัย อีกมือหนึ่งอุ้มลูก พี่ชานชิตก็นั่งอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ แต่ว่าในวันนั้นเนี่ย เราเองยังถ้าป่วยแทนลูกได้ เรายังจะอยากป่วยแทน พระเจ้า พระองค์เห็นเราเป็นลูกเล็กๆ พระองค์ไม่ได้อยู่กับเราเพื่อที่จะเยาะเย้ยถากถาง เพื่อที่จะสาสม หัวเราะเยาะเรานะคะ พระองค์อยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือเรา ต่อมาในหนังสืออิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ นะคะ จดแค่บทก็ไว้เอาไว้ก็ได้นะคะ อาจจะเปิดไม่ทัน เพราะว่าวันนี้เวลาหญิงสั้น แต่มีข้อพระคัมภีร์เยอะพอสมควร อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระองค์บอกแล้วว่าพระองค์จะอยู่ด้วย ดังนั้นเราอย่าหวั่นไหว เราอย่ารู้สึกว่าฉันอยู่ที่นี่พระเจ้าไม่เห็นอยู่กับฉันเลย พระองค์มีพระสัญญาให้ และถ้าเราดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์ เราไม่ต้องสงสัย พระองค์อยู่ด้วยแน่นอน ต่อมาพระองค์มีพระสัญญาว่าพระองค์จะปกป้องเรา นี่คืออีกประการหนึ่งนะคะ อันแรกพระเจ้าจะอยู่จะอยู่ด้วย ประการต่อมาพระเจ้าจะปกป้อง ดูในสองเทสะโลนิกานะคะ บทที่สามข้อสาม แต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัตย์ซื่อ จะทรงเสริมกำลังท่านทั้งหลาย และทรงป้องกันท่านไว้ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย อะไรก็ตามที่ชั่วร้าย พระเจ้าจะปกป้อง ไม่ใช่ว่าอะไรชั่วร้ายมาแล้วบอกพระเจ้ามาทดสอบ ไม่ใช่นะคะ พระเจ้าทำหน้าที่พระองค์ดูแลและปกป้องเรา ถ้ามันเป็นอะไรที่ไม่ดี ไม่ใช่พระเจ้าส่งมาเพื่อจะมาจัดการมาเล่นงานมาสั่งสอน มันเข้ามาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย ใครคะที่เข้ามาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย มารขโมย มันมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย พระเจ้ามาเพื่อที่จะให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ มาเพื่อที่จะช่วยปกป้อง และการปกป้องเป็นของเราแน่นอนนะคะ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์จะเสริมกำลังและปกป้อง ดังนั้นไม่ใช่แค่พระองค์ปล่อยให้เรานอนเปลี้ยอยู่เฉยๆ และพระองค์ปกป้อง พระองค์จะทำให้เรามีกำลังเรี่ยวแรงขึ้นมาด้วย ที่จะสามารถดูแลตัวของเราเองในระดับหนึ่งได้ด้วยเหมือนกัน หรืออย่างน้อยมีกำลังเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นและ วิ่งหนีทัน พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าให้เราหลีกหนีเสียจากการปรากฏของความชั่วบางครั้งเนี่ยเดินไปในแถวที่มีสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยจะลากเราเข้าไปในผับในบาร์นะคะหนุ่มๆพระเจ้าให้กำลังเรี่ยวแรงพระองค์ปกป้องคุณทำให้คุณนึกถึงข้อพระคัมภีร์ได้และให้กำลังคุณที่จะวิ่งหนีนะไม่ใช่วิ่งเข้าไปหาเขาวิ่งหนีออกไปนะคะ ต่อมานะคะพระองค์ได้ทรง บอกเอาไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบเอ็ดข้อหก เฉลยธรรมบัญญัติสามสิบเอ็ด หกนะคะจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรืออย่าครั่นคร้ามเขาเลยเพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน ในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราอ่อนแอและเราคร้ามกลัวพระเจ้าบอกว่าอย่าไปกลัว สถานการณ์ที่ต้องกลัวพระองค์บอกอย่ากลัวเพราะพระองค์จะไม่ทอดทิ้ง บางครั้งเราอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกเริ่มหวั่นไหว เราเริ่มรู้สึก จะไหวไหมจะไปได้ไหมจะทำได้ไหมจะสู้อย่างไรจะแก้ไขยังไงพระองค์บอกอย่ากลัวพระองค์อยู่ด้วยพระองค์จะไม่ทิ้ง ต่อมาเป็นพระสัญญาในเรื่องของการเสริมกำลังให้กับเรานะคะ เหมือนเดิมอยู่ในอิสยาห์นะคะบทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบ อิสยาห์สี่สิบเอ็ดข้อสิบบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้า พระเจ้าบอกจะทรงหนุนกำลังนั่นคือพระองค์เสริมกำลังให้กับเรา และพระองค์จะทรงชูเราด้วยมือขวาอันมีชัยของพระองค์ด้วยในอพยพบทที่สิบห้าข้อสองนะคะ พระเจ้าทรงเป็นผู้พิทักษ์ผู้ออกรบแทนข้าพเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะยกย่องสรรเสริญพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เป็นผู้ที่เสริมกำลังให้กับเราและพระองค์เป็นผู้ที่พิทักษ์และทรงออกรบแทนจำเรื่องราวได้ใช่ไหมคะกษัตริย์เยโฮชาฟัต เขากำลังคิดว่าถูกรอถูกล้อมเอาไว้พระเจ้าบอกสรรเสริญละกัน ข้อนี้ก็ยังบอกอพยพบอกเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะสรรเสริญเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ออกไปรบแทน และเมื่อทีมของกษัตริย์เยโฮชาฟัตไปถึงที่หมายที่จะต้องไปสู้รบปรากฏว่าคนเหล่านั้นพ่ายแพ้ไปหมดเรียบร้อยแล้วพระองค์เป็นผู้ที่จัดการให้ดังนั้นเราไม่ต้องหวาดกลัวพระองค์เสริมกำลังให้กับเราปากเราอย่าพูดความกลัวอย่าพูดความตายอย่าพูดการย่อยยับพินาศออกมา คำอะไรบ้าง คำที่คนไทยคุ้นกันมากเลยซวยแล้ว ตายแล้ว เรือหายแล้ว <laughs> โบ๊ทหายนะคะ <laughs> เรารู้สึกว่า <laughs> มันมีสิ่งต่างๆที่หลุดออกจากปากเรา โอ๊ย ปวดหัว เซ็ง ไม่ไหว จะไปได้ไหม เจ๊ง คำเหล่านี้อย่าให้หลุดออกจากปาก ให้คำที่ออกจากปากคือคำสรรเสริญ แม้ว่าหัวมันกำลังคิดขัดแย้งกันอยู่ว่ามันไม่น่าจะได้ แต่ปากสรรเสริญ เพราะว่าปากของเราจะต้องตรงกันกับวิญญาณและตรงกับพระวจนะ สมองของเรารับข้อมูลแค่จากในโลก ดังนั้นมันพยายามที่จะวิเคราะห์ตามหลักการของโลก แต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทำเหนือกว่าที่โลกบอกเอาไว้ พระองค์ทำแบบอัศจรรย์ ดังนั้นเราสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ต่อมาพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐาน มีข้อพระคัมภีร์เยอะมากว่าพระองค์จะตอบ แต่หญิงจะยกแค่ข้อเดียว คุณสามารถไปศึกษาหาเพิ่มได้นะคะ ในเยเรมีย์บทที่ สามสิบสาม ข้อสาม จงทูลเราและเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งที่ใหญ่ยิ่งและที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้แก่เจ้า พระเจ้าบอกว่าทูลมาสิและจะตอบ บอกกับพระองค์ คุยกับพระองค์ พระองค์จะไม่เพียงแค่ตอบ แต่จะทรงบอกเกินกว่านั้นให้เราได้รู้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่พระองค์เก็บเอาไว้ให้กับคนที่พระองค์รัก หญิงจำได้นะคะ หวังว่าอันนี้ไม่ไม่มีปัญหานะพี่ชาญชิต หญิงจำได้ว่าหญิงเป็นลูกสะใภ้คนสุดท้องของของบ้านพี่ชาญชิต เขามีลูกชายสามคน พี่ชาญชิตเป็นคนสุดท้อง หญิงก็เป็นสะใภ้สุดท้ายนะคะ เป็นสะใภ้สุดท้อง มีวันหนึ่งไปหาคุณแม่เขา แล้วคุณแม่เขาก็แอบเอาสร้อยข้อมือน่ารักน่ารักมาให้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้นี่แม่แอบเอาไว้เก็บเอาไว้ให้หญิง แม่รักมากนะคะ คือพี่สะใภ้คนอื่นๆ แม่ก็รักมาก แต่หญิงก็จะทำเหมือนยอนนะคะว่าก็แม่รักหญิงที่สุด <laughs> แม่ก็เลยแอบเก็บเอาไว้ให้นะคะ ก็ นะคะถ้าพี่ได้ยินนะคะ จริงๆแม่ให้พี่ไปเยอะแล้ว <laughs> ต่อมานะคะ เราดูว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงจัดเตรียมให้นะคะ ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้า และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าสัญญาแล้วว่าพระองค์จะทรงจัดเตรียมให้ พระองค์จะประทานให้ในมัทธิวบทที่หกนะคะ ข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองนะคะ มัทธิวหก สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกินหรือเอาอะไรดื่มหรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าพวกต่างชาติแสวงหาของสิ่งของทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ แน่นอนข้อพระคัมภีร์บอกว่าให้เราได้แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ และพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง และสิ่งทั้งปวงคือสิ่งที่คนในโลกแสวงหา คนในโลกแสวงหาอะไร เขาอยากได้อะไรบ้างเอาแบบพื้นฐานง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเขาอยากมีอาหารดีๆกินอยากมีรองเท้าใหม่ใส่อยากจะมีรถคันใหม่อยากจะมีบ้านอยู่อยากจะมีเสื้อผ้าใหม่อยากจะมีอะไรก็ได้ที่มันทำให้เขารู้สึกมีความสุขนั่นคือสิ่งที่คนเขาแสวงหาและพระเจ้า จัดเตรียมไว้ให้กับเราในฐานะที่เราเป็นลูกพระองค์บอกให้เราจูนตัวเราเองให้ตรงกับทิศทางที่จะรับละกันก็คือแสวงหาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนนั่นเองนะคะต่อมาพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงประทานสันติสุขให้กับเรานะคะ ขั้นต่ำหญิงหาได้สามสิบข้อพระคัมภีร์แต่มีเยอะกว่านั้นแต่วันนี้หญิงจะบอกแค่สองข้อนะคะ ในหนังสือสดุดีนะคะบทที่ยี่สิบเก้าข้อสิบเอ็ด ขอพระเจ้าประทานพระกำลังแก่ประชากรของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ประชากรของพระองค์ให้มีสันติภาพสันติภาพและก็สันติสุขคือสิ่งเดียวกันพระเจ้าจะประทานพระกำลังให้พระองค์ประทานพระพรและทำให้เรามีสันติสุขในชีวิต เราไม่ต้องห่วงว่าสถานการณ์ต่างๆข่าวต่างๆมันจะทำให้เรารู้สึกกังวลกระวนกระวายพระองค์บอกว่าให้ละเอาไว้ที่พระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงและพระองค์จะประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจให้กับเราเพื่อสันติสุขนั้นจะนำเราไปสู่การพักสงบได้และเมื่อเราพักสงบเราก็รู้ว่าเราได้อยู่ในอ้อมแขนของพระเจ้าได้ใช้เวลาได้ใกล้ชิดกับพระองค์นะคะต่อมาในหนังสือฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกและข้อเจ็ดนะคะ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกและข้อเจ็ดอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นี่คือวิธีที่จะจูนตัวเองเข้ามาเพื่อรับสันติสุขพระเจ้าจะประทานสันติสุขแต่เราต้องไม่ทุกข์ร้อนมีเรื่องอะไรบอกกับพระองค์และ เมื่อบอกแล้วให้ขอบพระคุณว่าพระองค์ทรงดูแลพระองค์ทรงห่วงใยพระองค์ทรงสามารถทำได้และทำได้เกินกว่าที่เราจะสามารถทูลขอหรือจินตนาการได้เมื่อเราอธิษฐานบอกกับพระองค์เรียบร้อยเราขอบคุณพระองค์จะให้สันติสุขที่เกินความเข้าใจ มันเข้ามาปกครองชีวิตของเราปกครองจิตใจของเรามันเกินความเข้าใจเพราะว่า สถานการณ์แบบนี้มันไม่น่าที่จะมีสันติสุขได้ มันเกินความเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนที่จะเชื่อพระเจ้าสภาพแบบนี้ฉันวิ่งเป็นหนูติดจั่นแล้วแต่ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึก นิ่งและยิ้มได้นี่แหละคือสันติสุขในแบบของพระเจ้าที่จะเข้ามา ต่อมาสุดท้ายนะคะพระองค์ประทานความรักให้กับเราในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อหนึ่งนะคะจงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่ท่านทั้งหลายเพียงไรที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า คุณลองนึกดู ถ้าวันนี้หญิงรับใครสักคนหนึ่งนะคะ บอกว่าตอนนี้คุณเป็นลูกหญิงแล้ว แล้วคุณจะได้เหมือนอย่างที่เลเนียได้ทุกอย่างเลย คุณเป็นลูกของพี่ชาญชิตแล้ว แสดงว่าต้องรักมาก ถึงได้ย้ายสถานะของเขาจากที่ เคยตกระกำลำบากให้เข้ามาเป็นลูก และดูแลแบบสุดความสามารถเท่าที่เรามี นั่นหมายความว่านั่นคือความรักที่สุดๆ พระเจ้าไม่ได้ดึงเราออกมาจากแผ่นดินของมาร เพื่อให้เรามาเป็นทาส อยู่ในแผ่นดินของพระองค์ พระองค์นำเราเข้ามาในฐานะที่เป็นบุตร พระองค์ทรงให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็เป็นเช่นนั้น เหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลายก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ ดังนั้นเรารู้ว่าพระเจ้าประทานอย่างน้อยเจ็ดสิ่งนี้ให้กับเรา พระองค์จะอยู่กับเรา นั่นคือพระสัญญานะคะ พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองเรา พระองค์จะประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเรา พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานให้กับเรา พระองค์จัดเตรียมให้กับเรา พระองค์ประทานสันติสุขให้กับเรา และประทานความรักให้กับเรา ทั้งหมดนี้เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าต้องการที่จะมอบให้กับเรา และพระองค์วางจัดเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วและพระองค์ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากไปกว่าที่เราจะเลือกเดินในทางของพระองค์ เอาตัวเองมาอยู่ในเส้นทางที่จะได้รับจากพระองค์ แค่นั้นเอง พระองค์ไม่ต้องทำอะไรใหม่แล้ว เพราะว่าทั้งหมดที่พระองค์ต้องการให้มันเกิดขึ้นแล้วโดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เมื่อ สองพัน ปี ดังนั้นเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วการจัดเตรียมสำเร็จลุล่วงเมื่อพระเยซูทรง ถูกตรึงถูกฝังไว้และเป็นขึ้นจากความตาย ทั้งหมดเป็นของเราแล้วการจัดเตรียมของพระเจ้าพระเจ้าไม่ต้องไปรีบไปทำใหม่ เพื่อที่จะให้คุณอ่ะวันนี้คนนี้ทำดีทำใหม่ แล้วก็มอบให้อ่ะคนนี้อยากได้สันติสุขไปประกอบสันติสุขใหม่แล้วมอบให้ พระองค์เตรียมไว้หมดแล้ว คุณแค่เดินเข้าให้ถูกประตู เดินให้ถูกทาง ถ้าคุณไม่ได้ ลืมตา คุณเดินมั่วซั่วไป คุณจะไม่ได้เข้าประตูห้องนี้ คุณอาจจะชนกับกำแพง คุณอาจจะเดินไปออกประตูหนีไฟ คุณจะไม่ได้มาถึงที่นี้ เหมือนกันพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อย และคนในโลกอาจจะได้รับบางอย่างจากพระองค์ แต่เราในฐานะลูกได้รับเกินกว่านั้น และถ้าเราจะเลือกดำเนินในทางของพระองค์ เราจะไม่พลาดจากสิ่งดีๆที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้ และไม่เพียงแค่เราเท่านั้นที่จะได้รับพระพร เราจะเป็นคนนั้นที่จะช่วยให้คนอื่นได้รับพระพรด้วยเช่นเดียวกัน ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่พระองค์ทรงมีให้กับเรา และขอบคุณที่พระองค์ทรงมีพระสัญญานานาประการให้กับเรา และพระสัญญาเหล่านั้นเป็นจริง เพราะพระองค์บอกแล้วว่าทุกพระสัญญาของพระองค์นั้นใช่และอาเมน สิ่งที่พระองค์จัดเตรียมให้กับเราในฐานะที่เราเป็นลูกนั้น พระองค์จัดเตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย และพระองค์ทรงบอกเส้นทางที่เราควรจะก้าวเดิน เพื่อที่เมื่อเราก้าวเดินบนเส้นทางนั้น เราก็จะมีประสบการณ์กับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาเอาไว้ให้ เราจะมีประสบการณ์กับพระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้ และเราจะเป็นผู้นั้นที่เป็นตัวแทนของพระองค์นำเอาพระพรพระสัญญาออกไปเป่าประกาศให้โลกได้รู้ และให้เขาได้ลิ้มรสด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อพระองค์จะเป็นผู้ที่ได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเรา ลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณมากค่ะ